ส่วนอัปเดตโค้ช บี จี นะครับ แว่วแววมา แววแววมา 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 ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ ศุภชัยคนศิลป์คนดีคนเดิม แววแววแววมา คือคืออ่ะตอนนี้ บี จี หมดแล้วเนาะ หมดในการลุ้นอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ก็คือถามว่าอย่างนี้ ผมผมอันนี้ผมวิเคราะห์นะครับ แต่แค่คิดว่าวิเคราะห์ประกอบกับข้อมูลที่ได้ยินแล้วกันอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ผมผมคงจะไม่ออกตรงออกตัวว่าพี่บอยคุมชัวร์อะไรเงี้ย อันนี้คงจะพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าแฟนบอลเองก็คงบ่นเหมือนกัน ผมเล่าก่อน ผมเล่าเล่าก่อนที่จะก่อนที่เราจะโน่นนี่ผมเล่าก่อน ก็คืออย่างนี้ เท่าที่ผมผมไปฟังมานะ เขาบอกว่าทางบอร์ดบริหารของ บี จี เนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้สึกขัดข้อง ถ้าพี่บอยจะทำต่อ <laughs> หมายความว่าอะไร หมายความว่าเอาตรงๆแล้วเนี่ย จากผลงานที่มันเกิดขึ้นจากโน่นจากนี่เนี่ย มันก็อยู่ในจุดที่รับได้ เออ เขาบอกว่าอยู่ในจุดที่รับได้ แต่ผมฟังคนอื่นเขามานะ ต้องใจเย็นๆ ผมอาจจะไม่ได้กรองตรงนี้ หรือว่าผมอาจจะพูดไปแบบ ไม่ได้พูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แต่จริงๆแล้ว เขาบอกว่าพี่บอยก็ผลงานอยู่ในจุดที่รับได้ เออ อยู่ในจุดที่รับได้ ผมไม่รู้ว่าว่า แฟนบอลรับได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ จุดที่รับได้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเว้ย เออ เขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่า ก็เลยยังไม่รีบที่ที่จะพิจารณา เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบรก pre-season ประมาณสักสองสัปดาห์ ก็คือเดี๋ยวพัก อ่ะ พักเดือนพฤษภาใช่ไหม กลับมาประมาณกลางกลางเดือนมิถุนา คือสองสัปดาห์นี้คุณไป relax เลย แล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันใหม่ใน season หน้า เขาก็ยังสนับสนุนพี่บอยอยู่ แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่า บี จี จะหาโค้ชจริงๆจังๆหรือเปล่า แต่ถ้าคุณดูใน way ของคุณประวิน คุณดู way ใน way ของบอร์ดบริหารของ บี จี เนี่ย เขาจะค่อนข้าง ถ้าพูดตรงๆนะ พูดตรงๆ ช้ากับการเลือกเลือกโค้ช เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าการเลือกโค้ชช้าเนี่ยน่าจะทำให้ให้เกิดอะไรดีๆขึ้น อ่ะ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เทกูออกไปตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลแล้ว กว่าจะได้แอนโทนีฮัสซันมาก็คือเล่นพี่ง้วนทำมารอบนึง พี่บอยทำมารอบนึง ประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดแปด แมตช์ เออ ประมาณนั้น มันก็ช้าถูกไหมครับ รวมทุกถ้วยนะ รวมทุกถ้วยนะ มันก็ช้า ตอนตอนที่ เอ่อ ย้อนกลับไปมันก็จะเป็นลูปเนี่ย ก็คือเดี๋ยวพี่ง้วนก็จะเข้ามาขัดตาทัพ แต่ตอนนี้พี่ง้วนไม่เข้ามาขัดตาทัพแล้วนะครับ พี่ง้วนทำอย่างอื่นไปละ พี่บอยก็จะเข้ามาขัดตาทัพอยู่ตลอด ซึ่งถ้ามองกันในภาพนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นพี่บอยต่อ แต่เพียงแค่เขาก็หาอยู่เหมือนกัน เขาก็หาอยู่เหมือนกัน แต่หาแบบไหน เออ อันนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าเขาเขาผมถามเขามาแล้ว ผมถามคนรู้จักเขามาแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้ก็หาอยู่ แต่หาไม่ได้แบบแบบรีบหา ก็ ไอ้เหี้ยคนไม่พอใจกันมันก็ต้องไปแล้วบอกว่าแต่นี่เขาพอใจไงแต่ส่วนแฟนบอลจะพอใจหรือเปล่า <laughs> ผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่อ่านคอมเมนต์แล้วกัน ผมไม่อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวอ่านแล้วเดี๋ยวผมไม่ได้พากบอลวันที่สิบนี้ <laughs> สัตว์เอ้ย <laughs> เออ ก็มันก็เลยเป็นเวนี้ครับก็คือใจเย็นๆใจเย็นๆในการ ทำทีมในการหาทีมก็เดี๋ยวไปหาตัวมาก็ประกอบให้พี่บอยสักหน่อยก็น่าจะดีอ่ะ คือถ้าเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าพูดกันในภาษาแบบของคนควายๆอย่างกูนะ ถามว่ากูเข้าข้าง บี จี ไหมถ้ามึงฟังแล้วมึงอาจจะแบบไอสัตว์ตู บี จี เฮียไอตูกระต่ายแก้วไอสัตว์ไอตูเอ่อ และบิดเกินไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่เกี่ยวกันไอสัตว์ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยคือมึงอาจจะคิดว่ากูเป็นแบบ support บี จี เลยก็ได้อะไรเงี้ยถ้ามึงฟังสิ่งที่กูพูดแล้ว แต่ถ้ามึงรู้สึกว่าเอ่อ มันน่าเป็นเหตุผลที่พอฟังได้มึงก็พิจารณาแล้วกันอ่ะคืออย่างนี้ <laughs> คืออย่างนี้ เออมีอันนี้มีคนเล่าให้ฟัง อาจจะไม่ชัวร์แต่มีคนเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ครับ พี่บอยเนี่ย เอ่อทำทีมจบอันดับสามของลีกนะครับ เอ่อเข้ารอบรองบอลถ้วยหนึ่งรายการนะครับ ได้ไปได้โควต้า เอ ซี แอล League ทู อ่ะฟังดีๆนะฟังดีๆนะมึงใจเย็นเข้ารอบรองสิงคโปร์ครับอ่า เอ่อโน่นนี่นั่นบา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 นะครับ เอ่อไอ้เหี้ย <laughs> ด้วยคุณภาพตัวที่ เล่นไม่ดี ถ้ามองกันในภาพนี้หลับตามองกันข้างหนึ่ง ศุภชัยคมศิลป์ทำมาโคบอลินี่เล่นได้ <laughs> โอ้ยขอโทษหัวเราะแรงไปหน่อย เออ <laughs> มองมองมองก่อนมองมองก่อนปุ๊บหนึ่งมองมองแป๊บหนึ่งมองแป๊บหนึ่งเออมองกันในภาพนี้ก่อนเดี๋ยวมึงไอ้นี่เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงค่อยจัดกันเออกูจะบอกว่ากูตัวตกงานก็ส่วนหนึ่งแต่กูเหงาช่วงนี้ไม่มีบอลในภาคไอ้เหี้ย กูเหงานานๆกูได้คิวทีอ่ะไอ้เหี้ยแม็กภาคทุกวันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย แม็กเขาแคกภาคทุกวันไอ้เหี้ยแม็กไม่มีคิวกูเลยเหงาไอ้สัตว์เหงาปาก <laughs> อ่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเรามองกันในภาพเนี้ย คุณภาพของแม่งอ่ะ แม่งไม่เหมาะกับการเป็นเป็น top three แต่พี่บอยทำได้โอ้ยยิ่งพูดยิ่งเหี้ยว่ะ โอ้ยเหี้ย ยิ่งพูดยิ่งเหี้ยว่ะ อ่ะต่อแล้วถ้า เรามีตัวดีๆให้ศุภชัยคมศิลป์นะมันจะดีกว่านี้ไหมโอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วที่สำคัญคือ ฮัตสันแพ้บุรีรัมย์ โค้ชงวนแพ้บุรีรัมย์ เทกุก็แพ้บุรีรัมย์เทกุแพ้ว่ะเทกุไม่ได้ทำมั้งตอนนั้นนะ ศุภชัยคมศิลป์ทำชนะบุรีรัมย์ในไอ้เหี้ยไอ้สัสโอ้ยิงบุยิงโอ้ขวย เหี้ยอะไรครับเนี่ย เออนะ มันก็มองกันในภาพนี้คือถ้าเสริมตัวดีกว่านี้ศุภชัยคมศิลป์จะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้อะเอาพูดกันง่ายๆ เออก็ ก็แล้วแต่เขาแล้วกันกูฟังมาเออกูเล่าให้ฟังกูเล่าให้ฟัง กูเล่าให้ฟังมึงอย่าเพิ่งด่ากูสิอีเหี้ย กูฟังเขามากูกูก็ต้องเล่าแบบนั้น <laughs> ก็รอดูแล้วกันแต่เขาเขาน่าจะหาอยู่ครับเขาน่าจะหาอยู่ผมผมทำได้แค่นี้ครับผมทำได้ดีที่สุดแล้วครับผม